สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอกบุญแชนแนล วันนี้แอดมินจะมาเล่าเกี่ยวกับเรื่อง หลวงตาบอกเป็นแบบนี้ คือนิสัยของผู้ที่มีบุญมากด้วยบารมี เป็นที่รักของคนและเทวดาค่ะ หลวงตามหาบัวหรือหลวงตาบัว จะเป็นที่รู้จักในฐานะพระนักปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน ผู้ที่มีปฏิปทาที่มั่นคง และผู้เป็นเลิศในเรื่องอภินิหาร มีความแน่วแน่ เด็ดขาด และจริงจัง บรรดาศิษยานุศิษย์ของหลวงปู่มั่น ต่างก็นับถือกันว่า ท่านเป็นลูกศิษย์องค์หนึ่ง ที่มีปฏิปทาที่คล้ายคลึงกับหลวงปู่มั่น ภูริทัตโตมาก การกล่าวขวัญถึงท่านในหมู่ผู้ศรัทธา ก็มีหลายเรื่อง ค่อนไปในเชิงอภินิหาร เช่น การล่วงรู้วาระจิตของบุคคลอื่น การที่เศษผมเศษเล็บ และชานหมากของท่าน กลายเป็นพระธาตุ ไปตั้งแต่ครั้งท่านยังมีชีวิตอยู่ เป็นต้นค่ะ ลักษณะนิสัยของผู้ที่มีบุญมาก เป็นโอวาทธรรมของหลวงตามหาบัวค่ะ มีดังนี้ ข้อหนึ่ง ไม่บ่น เมื่อมีบุญแล้ว ผลแห่งบุญนั้นก็จะแปรสภาพ ให้เป็นปัญญา ทำให้ยอมรับต่อความเป็นจริงของชีวิต ทำให้รู้เห็น และเข้าใจถึงระดับวาสนาของตนและบุคคลอื่น ความเป็นไปของชีวิตนั้นขึ้นตรงต่ออำนาจของบุญกรรมที่ทำไว้ บ่นไปก็แค่นั้น ที่ได้มา ที่มีอยู่ ที่เสียใจ ที่ไม่ได้ดั่งใจ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้น มันก็คือผลของกรรม อันเป็นสมบัติของเราเองค่ะ ข้อที่สอง ไม่กลัวเมื่อมีบุญแล้ว ผลแห่งบุญนั้นก็จะแปรเปลี่ยนเป็นความเชื่อมั่นในความดี มีความเข้มแข็ง เพราะบุญที่มีมากนั่นเอง จะคิด จะพูด จะทำอะไร ก็มีบุญรองรับค่ะ ข้อที่สาม ไม่ทำชั่ว เมื่อมีบุญแล้ว ผลแห่งบุญนั้นก็จะแปรสภาพให้เป็นตัวควบคุม บริหารจัดการตามกำลังของบุญฤทธิ์ ทำให้เกิดความกลัว ความละอายต่อบาปต่อกรรม ความผิดน้อยใหญ่ทั้งในที่ลับและที่แจ้ง เห็นถึงความเสียหายหลายภพหลายชาติ เห็นถึงผลกระทบต่างๆต่อครอบครัว ต่อโลก ต่อสังคม อย่างมากมายมหาศาลค่ะ ข้อที่สี่ ไม่คิดมาก เมื่อมีบุญแล้ว ผลแห่งบุญนั้นก็จะแปรเปลี่ยนเป็นความสะอาด ความสว่าง ความสงบ ไม่คิดถึงความทุกข์ ไม่ร้อนรนค่ะ ข้อที่ห้า รอได้ คอยได้ เมื่อมีบุญแล้ว ผลแห่งบุญนั้นก็จะแปรสภาพให้เป็นความใจเย็น มีความยืดหยุ่น ตามกำลังของบุญฤทธิ์ ไม่ใจร้อน ใจเร็ว เห็นถึงจังหวะ และโอกาสของชีวิตค่ะ ข้อที่หก อดได้ ทนได้ เมื่อมีบุญแล้ว ผลแห่งบุญนั้นก็จะแปรสภาพให้เป็นพลังงานเข้มแข็ง ตามกำลังของบุญฤทธิ์ ทำให้มีความอดทนที่จะเป็นหนึ่ง เป็นเลิศ มีความคิดที่ไม่หวั่นไหว เห็นความสำเร็จทุกชนิดมาจากความอดทน อดทนอย่างมีความสุขค่ะ ข้อเจ็ด สงบได้ เย็นได้ เมื่อมีบุญแล้ว ผลแห่งบุญนั้นก็จะแปรเปลี่ยนเป็นบุญฤทธิ์ ไม่กังวลแม้จะตกในภาวะอันตรายเพียงใด ก็จะเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นค่ะ ข้อแปด ปล่อยได้ วางได้ เมื่อมีบุญแล้ว ผลแห่งบุญนั้นก็จะแปรสภาพให้เป็นคนที่รู้จัก การละ การวาง ตามกำลังของบุญฤทธิ์ ไม่เป็นคนที่แบกทุกอย่างที่ขวางหน้า ยึดทุกอย่างที่เกิดขึ้นค่ะ ข้อเก้า รู้ได้ ตื่นได้ และเบิกบานได้ เมื่อมีบุญแล้ว ผลแห่งบุญนั้นก็จะแปรสภาพให้เป็นความรู้ ความตื่น เบิกบาน ตามกำลังของบุญฤทธิ์ เป็นผู้รู้ต่อความเป็นจริงของชีวิต ไม่ปล่อยชีวิตให้ตกไปในกระแสของความโลภ ความโกรธ ความหลง จิตใจมีความเป็นอิสระเต็มที่ ทุกวัน ทุกเวลา ทุกนาทีค่ะ คุณผู้ฟังคะ เคยสงสัยไหมคะว่า ทำไมทำบุญแล้วชีวิตถึงไม่ดีขึ้นเลย มีเหตุผลเกี่ยวกับการทำบุญมาฝากกันค่ะ สำหรับใครที่หมั่นทำบุญแต่ชีวิตยังไม่ดีขึ้น หรือชีวิตติดขัดกว่าเดิม อาจจะมีหลายคนคลาแคลงใจว่า ทำไมทำบุญแต่ชีวิตไม่ดีขึ้นเลย และสุดท้ายก็ไม่เชื่อในพระพุทธศาสนาอีกต่อไป วันนี้เรามีคำตอบว่าทำไมทำบุญแล้วชีวิตถึงไม่ดีขึ้น ไปฟังกันเลยค่ะ บอกบุญได้รวบรวมเหตุผลส่วนหนึ่งมาอธิบายว่า เพราะเหตุใดการทำบุญจึงไม่ทำให้ชีวิตดีขึ้น ดังนี้ หนึ่ง เพราะทำบาปเอาไว้มาก เมื่อทำบาปเอาไว้มาก แต่ก็ยังทำบุญน้อย ลองคำนวณดูคร่าวๆว่าเราเริ่มศึกษาธรรมะตอนอายุเท่าไหร่ แล้วลองเปรียบเทียบดูว่าจำนวนปีที่เราทำบาปกับจำนวนปีที่เราทำบุญแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหน ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าผู้ฟังส่วนใหญ่ได้ศึกษาธรรมะอย่างจริงจัง ในช่วงอายุ สามสิบ กว่าๆ ต่อมาได้หยุดทำบาปแล้วหันมาทำบุญในช่วงไม่เกิน ห้า ปีหลัง ก็แปลว่าก่อนหน้านั้นเราทำบาปมาประมาณ สามสิบ ปี และเริ่มทำบุญจริงจังมาประมาณ ห้า ปี จะเห็นได้ว่าปริมาณการทำบาปในชาตินี้ยังมากกว่าการทำบุญ ฉะนั้นก็คงไม่ใช่เรื่องแปลกที่ชีวิตอาจจะยังไม่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดค่ะ ข้อที่สอง เพราะว่าบุญก็ทำบาปก็ไม่เลิก คนจำนวนไม่น้อยศึกษาธรรมะแต่เข้าถึงหลักธรรมเพียงด้านเดียว นั่นก็คือการทำบุญ โดยไม่ได้สนใจที่จะเลิกทำบาป จึงทำบุญไปด้วย ทำบาปไปด้วย ชีวิตโดยรวมก็จะมีสภาพลุ่มลุ่มดอนดอน เดี๋ยวชีวิตก็ดี เพราะผลบุญที่ทำ เดี๋ยวชีวิตก็แย่ เพราะผลของบาปที่ไม่ได้ลดละลงเลยค่ะ ข้อสาม เพราะเข้าใจผิดคิดว่าทำบุญอยู่ ชาวพุทธจำนวนมากทำกิจกรรมทางศาสนาหลายอย่าง แต่คิดว่าการกระทำดังกล่าวได้บุญ แต่ความจริงแล้ว บางอย่างก็ได้บุญน้อยมาก บางอย่างก็ไม่ได้บุญเลย หนำซ้ำกิจกรรมบางอย่างก็ได้บาปมาแทน ทำให้ไม่มีบุญมาส่งเสริมให้ชีวิตดีขึ้น อย่างเช่น การเข้าวัดเฉยๆ การกราบพระพุทธรูปเพื่อขอพร การสวดมนต์เพื่อให้ร่ำรวย การแก้กรรม การรดน้ำมนต์ การไปร่วมพิธีกรรมต่างๆ เป็นต้นค่ะ ข้อสี่ เพราะทำบุญมากแต่ได้บุญน้อย หลายคนยังคงทำมาหากินในอาชีพที่ผิดศีล เงินที่หามาได้ จึงเป็นเงินที่ไม่บริสุทธิ์ ซึ่งเงินก้อนนี้หากเอาไปทำบุญก็จะได้บุญน้อยมาก จึงไม่มีผลบุญที่จะมาช่วยให้ชีวิตดีขึ้นนั่นเองค่ะ ข้อห้า เพราะเข้าใจผิดคิดว่าละบาปแล้ว หลายคนมีความเข้าใจเรื่องการทำบาปไม่ครบถ้วน จึงคิดว่าการกระทำของตนไม่บาป และยังคงทำกรรมนั้นอย่างต่อเนื่องไม่หยุด ทำให้ยังคงได้บาปอย่างต่อเนื่องไม่หยุดเช่นกัน ส่งผลให้มีบาปที่รอแสดงผลเป็นจำนวนมาก อย่างเช่น การพูดให้คนทะเลาะกัน การพูดจาเสียดสี เสียดแทง จิตใจคนอื่น เป็นต้นค่ะ ข้อหก เพราะบุญยังไม่แสดงผล คนจำนวนหนึ่งมีความเข้าใจในกฎแห่งกรรมอย่างถูกต้อง และได้เริ่มต้นทำบุญละบาปมาต่อเนื่องยาวนานนับสิบสิบปี แต่ชีวิตก็ยังไม่ดีขึ้น ที่เป็นอย่างนั้นก็เพราะบุญที่ทำยังไม่แสดงผล เพราะในชาติที่แล้วและชาติก่อนหน้านั้น อาจจะเคยทำบาปเอาไว้มาก บาปที่เคยทำจึงยังตามแสดงผลให้เราพบเจอแต่ความทุกข์ไม่หยุดไม่หย่อน ชีวิตจึงยังไม่ดีขึ้น ตัวอย่างเหตุผลดังกล่าว จะช่วยกระตุ้นให้ผู้ฟังทุกท่านได้ลองหันกลับมาพิจารณาว่า ตัวเราเองเข้าใจเรื่องบาปบุญอย่างถูกต้องแค่ไหน และแท้จริงแล้ว ตัวเราทำบุญหรือทำบาปมากกว่ากันค่ะ คุณผู้ฟังคะ ถ้าเรามีความเข้าใจที่ถูกต้อง ก็จะเห็นความจริงว่า เราทำดีมากพอหรือยัง ส่วนใหญ่มักจะยังทำบุญไม่มากพอ และยังทำบาปควบคู่กันไปด้วย ในขณะเดียวกัน ก็ยังหวังว่า ความเข้าใจดังกล่าวจะทำให้ทุกๆคนสามารถรักษาความมุ่งมั่นในการทำบุญ และละบาปต่อไป จนกว่าชีวิตจะหาไม่ เพราะอย่างไรเส้นทางนี้ก็เป็นเส้นทางที่ถูกต้องตามที่พระพุทธเจ้าได้ทรงสั่งสอนเอาไว้ และเป็นเส้นทางที่จะช่วยให้ชีวิตของเราดีขึ้นได้อย่างไม่ต้องสงสัยค่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งในความเชื่อและเหตุผลเกี่ยวกับการทำบุญว่าทำบุญก็มาก ทำไมชีวิตไม่ดีขึ้นเลย แต่นี่ก็เป็นเพียงแค่เรื่องที่เล่าต่อกันมา ทั้งนี้ทั้งนั้นท่านต้องหมั่นทำความดี คิดดี และขยันทำมาหากิน รับรองว่าชีวิตดีขึ้นทันตานะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ เพราะเรื่องบางเรื่องอาจเป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะ นี่ก็คือสาระน่ารู้ที่ช่องบอกบุญ แชนแนล ได้นำมามอบให้กับทุกท่านในวันนี้ แอดมินหวังว่าข้อมูลเหล่านี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านไม่มากก็น้อย ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ หากคุณผู้ฟังชื่นชอบเนื้อหาสาระเกี่ยวกับต้นไม้มงคล ความเชื่อ และสุขภาพ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านร่ำรวยสุขภาพ มีความสุขทุกๆท่าน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ